เลขเด็ดพุ่มพวงฮอตคอหวยแฟนคลับแห่ซื้อเลขอายุเลขวันเดือนปีเกิดเกลี้ยงแผง สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้คือวันพิเศษนะคะวันนี้เป็นวันเกิดของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะอดีตราชินีลูกทุ่งชื่อดังที่เสียชีวิตไป ตั้งแต่วันที่ 13 มิถุนายน 2535 นะคะแต่ว่าชื่อเสียงความโด่งดังของคุณพุ่มพวงก็ยัง ดังตลอดกาลนะคะโดยวันนี้วันที่ 4 นะคะสิงหาคมนะคะ บรรดาแฟนคลับนี่แห่ซื้อเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณพุ่มพวงนี่เกลี้ยงแผงเลยนะคะ โดยเฉพาะเลขอายุนะคะ ถ้าคุณพุ่มพวงยังมีชีวิตอยู่นะคะเธอจะอายุครบ60ปีนะคะ โดยพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ ราชินีลูกทุ่งชื่อดังนะคะเกิดวันที่ 4 สิงหาคม 2504 นะคะ เลขที่เกี่ยวข้องกับคุณพุ่มพวงนี่เกลี้ยงแผงเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเลข 6006 4004 604 นะคะ หรือไม่ก็เลข 4884 นะคะนี่เลยนะคะ บรรดาคอหวยแห่ซื้อเกลี้ยงแผงเลยนะคะ เลขที่เกี่ยวข้อง ทั้งหมดนะคะ504ก็มีนะคะ48ก็มีนะคะนี่เลยนะคะเลขทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นี่เกลี้ยงแผงนะคะบรรดาคอหวยเชื่อว่า คุณพุ่มพวงนี่จะให้โชคอีกครั้งนะคะเพราะทุกปีนี้บรรดาคอหวยนี่เฮงกันทั่วหน้านะคะ เลขวันเดือนปีเกิดเลขอายุของคุณพุ่มพวง ซึ่งในปีนี้นะคะถ้าเธอยังมีชีวิตอยู่นะคะอายุครบ60ปีหรือที่คนจีนเขาเรียกว่าแซยิดนะคะ60ปีบริบูรณ์นะคะ เลขดังกล่าวนี้เกลี้ยงแผงเลยนะคะเพราะทุกคนเชื่อว่าราชินีลูกทุ่งชื่อดังนะคะที่จากไปนานแล้วนะคะจะให้โชค กับ แฟนคลับแฟนเพลงกันทั่วหน้าอีกรอบหนึ่งนะคะก็ขอให้ทุกท่านได้ขอให้ทุกท่านโดนกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ